ดอกแค กระเจี๊ยบเขียวต้นหอม ลงไปเลยจ้า ผัดน้ำมันร้อนๆ ซีอิ๊วขาว แค่นี้พอ ดอกแคกระเจี๊ยบเขียวผัดน้ำมัน ไข่ใส่ลงไป อันนี้จะทำไข่นุ่มๆ ไม่ใส่ความเค็มเลยนะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาไข่โปะ นี่ นี่ ไข่โปะเลยค่ะ ไข่กำลังนุ่มๆ เด้งๆ นี่ พริกขี้หนูค่ะ วางประดับเลย นี่ วิธีเก็บเต้าหู้นะคะ แช่น้ำ แช่น้ำร้อนก็ได้ แช่ไว้พอน้ำร้อนเย็น แล้วค่อยยกใส่ตู้เย็น เวลาจะเก็บเต้าหู้ต้องอยู่ในน้ำนะคะ จะเก็บไว้ได้หลายวัน เขาจะสวยงามเหมือนเดิมแบบนี้ เวลาจะทอดเอามาทำกับข้าว เราก็เอาขึ้นมาเทน้ำทิ้งไป เอามาทำกับข้าวให้หมดเลย โอเคนะจ๊ะ ขึ้น เต้าหู้อ่อน สีขาวกับสีเหลือง อร่อยเหมือนกัน อย่าลืมนะคะ เก็บเต้าหู้ให้เก็บแช่น้ำ แล้วก็ใส่ตู้เย็น อ้าว พริกกระเทียม ใส่ไปเลย โขลก มันไม่ได้เข้าตาหรอก มันจะกระเด็นออกนอกครก แค่นี้พอ น้ำมันหมู ตักพริกลงไปเลยที่เราโขลก เจียงจามได้ เปิดตัวระบายอากาศ จาม แล้วก็ เครื่องผัดฉ่าค่ะ พริกไทยอ่อน ตะไคร้ใบมะกรูดพริกสด ใส่ไปเลย ขาดไม่ได้คือกระชาย กระชายนี่ล้าง 3-4 น้ำเลย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผัดสมุนไพรให้ลูกกิน น้ำร้อน ใส่น้ำลงไปให้เครื่องเทศสุกหน่อย แล้วก็ ให้น้ำมันงวดลง มันก็จะเจ้มจ้น เห็นไหม หน้าตาน่ากิน น้ำตาลนิดหน่อย เบรกความเค็ม อูมามิ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย มะเขือค่ะ มะเขือข้าวโพด ใส่ให้หมด อันนี้คือ น้ำมหาเสน่ห์ น้ำร้อนก้นครก ที่เราโขลก เครื่องแกงเครื่องเทศ พริกกระเทียมเมื่อกี้นี้ แล้วก็ให้น้ำมันงวด เดี๋ยวเดือดแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นได้เลย เอาขึ้นได้เลย ผักกำลังสุกน่ากิน เดี๋ยวมันจะสุกเกิน กินรสก่อน ขอเติมน้ำปลาหน่อยนะ เพราะเมื่อกี้ใส่แต่ซีอิ๊วขาวกับซอสหอยนางรม โอเค เสร็จแล้วกับข้าวลูกสองเมนู ผัดกระเจี๊ยบดอกแค แล้วก็ราดด้วยไข่นิ่ม ผัดฉ่าเต้าหู้ พร้อมพริกน้ำปลา ลุยได้อาหารสุขภาพ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ กินผักให้เยอะๆ ทุกๆ วัน ติดตามชมคลิปต่อไปจากทิพย์สตอรี่ได้ทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ